โอเคกล่าวสวัสดีครับผมอยู่ผมเมาลาสโลนีย์เเกมพี่โลนี่อย่างนั้นครับทรมนีครับดไม่เครียเล่นเฮ้เล่นดันบ้านดีกว่าเพื่อนอยากดันบ้าน <laughs> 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 I have <am> the destruction. <laughs> I have been waiting for the <laughs> destruction. <laughs> I'll go with fury at hand. Yet again I find reason to be rough. I som smash something. <trykning> I wanna watch with fury upon. I do want to smash something. Car, please. Nothing is safe. านีไอ้กูหลังแม่งหลับชัวเลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน นะิโ n ศัพท์ดูกำลังไปเล่นบอล Watch it. Behold my wicked brilliance. <laughs>

I'm oh The nature this world is safe from my anger. Except you, your course, I really want to smash something. Behold my wicked brilliance! <laughs> That's it. I'm going to break your spine. You cannot flee what is worth eternal. My strikes never end. What do you want? Lord, I am. I am the destroyer. Yet again, I find reasons to be wrathful. Fury will never stop.

เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจดตะกอร์ไปรอตะกัดนแบบด่วนเจี๊ยบมณีจ๋า เดี๋ยวกูลอให้มาเดี๋ยวกูรอให้เ <c oughs> น้นเน้นมันบอลมันบอล

same รบเงอเป็นดับเบิลด้วยโอ้ห นีไปไหนสุดยอดเลยพ่อสอมีทำไมเรานี่เหึออยากบอกปูไม่ใช่หรอวุ้ยเน้ On this world is safe from my anger, except you, God, Scott. Calm agrees. Nothing is safe. I am not her. I'll go with fury at hand. You're law I happy. ก็มันดึงดาบมาจากไหนวะก็ตอนมาตีแม่งอยู่แม่งก็มีดาบออกมาเลยรู้ดาบแม่งมาจากไหนฮ่าโธ่เด้สเน่ ันจะทำไมแล้วรอใครเนี่ยลงมังกอล่างแล้วแม่งออกฟอร์ดวูฟด้วยโอ้โหสุดยอดออกมาดูใครวะวันนี้เล่นม็อกเอาละครับกรรมการเป่านกหวีดเริ่มเกมคนดูเต็มทุกที่นั่งพังกันยับแน่แบบนี้ไปวิ่งจ้ำจ้ำจ้ำ for bloodshed. Wait, before I get really angry, yet again I find reasons to be wrathful. I can't think what is wrathful. I'll go with fury attack. <laughs> ็ม่้ึงอะไรอ่ะหยุดรอใครอ่ะอรอใครอ่ะครับ <c oughs> บัตรล่างนี้นี่ก็ตลกแน่เอาล่ะครับกรรมการเป่านกหวีดเริ่มเกมคนดูเต็มทุกที่นั่งพังกันยับแน่แมตต์นี Nothing is safe. I march for bloodshed. Stand in my way, and I will rip you in half. I'll go with fury at hand. I march for bloodshed. Calm agrees. No creature upon this world is safe from my home. ให้ดูจากรูปเกมก็น,น่าจะรู้นะว่าเสียเปรียบจ่าจริงนะถ้าเลียนทีมเราอนี่ก็คือจบเกมโอเค I really want to smash this guy. Bore, I'm going away. nothing is safe. Illusion. I march for bloodshed. Stand in my. Made, will... And I will. i I'll go will... will... with you. I'm going Watch it. I really want to smash something, What do you mean? Karl agrees. Yet again I find... Behold you. my wicked brilliance! <laughs> I marched a no creature upon this earth. safe and stronger. Except... Invisibility is gone. Nothing is safe.

I think you're safe. Go with fury at hand. You the down. Down. What do you want? I have been waiting for this. <laughs> I am the destroyer. Yeah, no. I'll go with fury at hand. I'm in oh. I really want to ยังวมมาเลยข้ามีดคโหดไม่วิคเลียนส์ีโป้พีโป้ปีโป้แพ้ โอ้กํลังแบบอืมมาแล้วจะตีบ้านจะตีบ้านอย่างเดียวไม่สนอะไรจะตีบ้านต้องยิืบสาเพื่อน I get really angry. No creature will have Of, I'm one one I'm team, of Nothing is safe. I'm My strikes Before get really angry. แกเป็นใครฉันคือมนุษย์ต่างดาวเฮ้ยได้แล้วจ้ามาลย มีตัวท้าทายป้อมด้วยกล้ามากนะที่มาท้าทายป้อมไม <c oughs> อ้ยัยผู้กล้ากูกลับบ้าน,นแล้วนะอได้แดงตั้งแขนหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นเพื่อนโยงอย่างเงี้ยฆ่ามาแล้วฆ่าคือผู้สยบป้อมทั้งหมดทั้งปวง

คือความเป็นตีโป้เลยเฮียเอาเร่น่อือืเอาเโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย่โหอืออืมตมันขี้เหรน้องอ้มแบบแนึงแบสองมโหหลานมองได้แดงคลังแผงหลังไอ้เขียวซะยุยแมจู้จนขี้แล้วมึง โอ้โหดึงเมยงดึงไม่โดนไปล้วไงอ่ะวิ่งกนประสิฐวิ่งไงถอยถอยถอยไงสิงตีบ้าัอไม่ต้องมาอะไนะเส้นทางเหมายชัดเจนแต่แรกว เลยเรียกไฟหน่อยได้ปะ <c oughs> เป็นดเมที่ท,ทดดัดเทียมกับพระเจ้า ทำเมครับขอสะท้อนก็ไม่ออกกันในเฮียียบร้อยทุบได้ทุกตัวอย่างวัเนี้ในริทขอทาฟ้าได้ปะ่ะ

ว้าวเฮยไม่ทันทำเพี้ยเลยกูไม่ได้ทำเพี้ยเลยอันตีก็ไม่ได้เปิดบีเกบีก็ไม่ได้เปิดบอร์เซอก็ไม่ได้เปิดหน่อยดิเฮ้ย อะไรอ่ะอะไรกันนะเกิดอะไรขึ้น